รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ บริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
เขาเป็นบุคคลที่มีความพิเศษมาก แล้วก็มีความแบบถ้าในเรื่องของศิลปะก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
จากการที่พูดไม่เข้าใจ ฟังไม่ต้องรู้เรื่อง แต่สามารถที่จะสื่อโดยใช้ศิลปะพูดแทนตัวเขาออกมาได้
ฉันไม่ได้แตกต่างจากเธอนะ ฉันก็เหมือนเธอนั่นแหละ เพียงแต่ว่าโครโมโซมของฉันมีความเป็น extra ก็คือมันเกินมาหนึ่งแท่ง
ดึงความสามารถศักยภาพของเขาขึ้นมา ให้มันลบภาพจำนั้นออกไปได้ ปัจจุบันเราก็ทำได้สำเร็จแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ รายการที่นำเสนอคุณภาพชีวิตคนพิการและเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ คุณผู้ชมเคยคิดไหมว่า ถ้าหากเราถูกตัดสินตั้งแต่กำเนิด ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้จะรู้สึกยังไงคะ เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเด็กที่มีปัญหาออทิสติก หรือว่ามีภาวะทางออทิสติกนั้น เขาก็ไม่มีทางเลือกเช่นเดียวกัน แต่เขามีความฝันและความสามารถที่อยากจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะ แล้ววันนี้จะเป็นยังไงนั้น เขาจะแสดงศักยภาพได้มากแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะ มดก็ต้องคิดถึงพี่สุชาติก่อนเลยอันดับแรกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มดอยากจะทราบว่าภาวะดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากคนทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยก็จะมีโครโมโซม
ค่ะ
23 คู่หรือ 46 แท่ง
ค่ะ
แต่น้องเหล่านี้ก็จะมีโครโมโซมเกินมาแค่แท่งเดียว
อ๋อ คือเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน
ในคู่ที่ 21 นั้นก็คือมีโครโมโซมเกินมา1คู่นอกนั้นไม่แตกต่างครับ
ค่ะ น้องๆเขามีข้อจำกัดหรือว่าอุปสรรคในการใช้ชีวิตกับสังคมไหมคะ
ทีนี้บังเอิญไอ้โครโมโซมคู่ที่ 21 เนี่ยมันเกินมา1แท่งแต่มันควบคุมตั้งแต่ระดับสมองไปจนถึง ร่างกายข้างล่างเลย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้น้องๆเหล่านี้อาจจะมีภาวะนะครับ
อืม
เช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
ค่ะ
ลิ้นนะครับอาจจะคับปากนะครับหรือพูดไม่ชัดอะไรต่างๆ
อืม
การสื่อสารจะไม่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจหรือไทรอยด์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถึงแม้จะเป็นภาวะร่างกายแบบนี้นะครับ แต่สามารถพัฒนาเขาแล้วก็ดูแลเขาได้เหมือนคนทั่วไปเลยครับ
แล้วภาพจำทางสังคมหรือว่ามุมมองของสังคมนี่มองน้องๆหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นดาวน์ซินโดรมนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ยผมต่อสู้มา 25 ปีนะ ตั้งแต่มีลูกที่เป็นน้องนายเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ
ภาพจำมันหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนทั่วไปก็จะมองว่าน้องๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เช่นมีเรื่องน้ำลายยืดนะครับ เล่นตลกอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปทำเป็นล้อเลียนอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งอันเนี้ยเป็นภาพจำที่ไม่ดีเลย
อา ค่ะ ค่ะ
แต่ผ่านมาระยะถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะ ดึงความสามารถศักยภาพของเขาขึ้นมา ให้มันลบภาพจำนั้นออกไปได้ ปัจจุบันเราก็ทำได้สำเร็จแล้วครับ
เห็นว่าเมื่อไม่นานมานี้มีการจัดงาน Extra Chromosome ที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วย
ครับ
เป็นงานที่ทำให้น้องๆได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา
ครับ ครับ
งานนี้สามารถเปลี่ยนทัศนคติหรือว่ามุมมองกับสังคมได้อย่างไรคะ
โอ้เรียกว่าได้ผลเกินคาดเลยครับ เพราะตอนนี้สื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางกอกโพสต์นะครับ หรือกรุงเทพธุรกิจจุดประกายต่างๆ
อืม
สารคดี เอาไปลงกันเต็มเลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
story ของเราก็คือนะครับ เราทำ Art Studio 21/3 ด้วย
ค่ะก็คือที่นี่นั่นเอง
ทำไม 21/3 ใช่ไหม เพราะว่าไอ้คำว่าโครโมโซมเนี่ยที่มันเกินมาแท่งคู่ที่ 21 เนี่ยนะครับ เราก็เลยเอาวันที่ 21 นะครับ
ค่ะ
แล้วเกินมา คู่แท่งที่ 3 ใช่ไหมก็เลยใช้เดือนมีนาคม
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยจัดวันนี้เป็นวันรณรงค์นะครับเพื่อสร้างการตระหนักรู้นะครับในการเข้าใจในการยอมรับ
ค่ะ
แล้วก็การมีส่วนร่วมในสังคมครับ
ค่ะ พี่สุชาติช่วยเล่าบรรยากาศในการจัดงาน Extra Chromosome วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับวันนั้นเราก็คือจัดงาน Extra Chromosome นะครับสโลแกนของงานก็คือ just like you ก็คือ
ค่ะ
คุณก็เหมือนเรานี่แหละ
อื
ไม่ได้แตกต่างจากเรา
ม
เรามีกระจกนะครับแล้วก็เขียนว่า just like you
ค่ะ
เวลาเราไปยืนเซลฟี่หรือถ่ายรูปมันก็จะสะท้อนตัวเองว่า น้องเราเนี้ยก็ไม่ได้ต่างจากคุณหรอก
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเราทำก็คือการสื่อสารนะครับ เราจะมีหูฟังนะครับ แล้วเราก็จะให้สโลแกนว่าพูดไม่ต้องเข้าใจ ฟังไม่ต้องรู้เรื่อง แต่สามารถสื่อสารกันได้
ค่ะ อ
นะคืรับ
ม
เราก็จะให้ฟังน้องพูดเนี่ยแล้วคุณลองไปฟังดูซิว่าเขาต้องการอะไร ที่สำคัญก็คือเราได้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะท่านชัชชาติผู้ว่านะครับเดินพาเหรดรณรงค์นะครับ
มานี้เลย ค่ะ
เพื่อให้สังคมได้รับทราบ เปิดนิทรรศการนะครับศิลปะสำหรับ Extra Chromosome นะครับ5ท่านนะครับในการฝึกสอนของเราเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะคือการสอนเหมือนไม่ได้สอนจากการที่พูดไม่เข้าใจ ฟังไม่ต้องรู้เรื่องแต่สามารถที่จะสื่อโดยใช้ศิลปะพูดแทนตัวเขาออกมาได้ซึ่งก็จะเป็นศิลปะโดยเฉพาะตัวของแต่ละท่านซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันบางคนชอบวาดเป็นรูปคน บางคนชอบวาดเป็นทะเล บางคนชอบวาดเป็นรูปตัวตลกต่างๆนะครับต้องการที่จะให้รู้เรื่องนะครับ
เป็นผู้ก่อตั้ง 21/3 สตูดิโอนะคะ ก็เลยจัดนิทรรศการศิลปะค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของบุคคลผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียกเขาในชื่อใหม่เหมือนกันค่ะว่า Extra Chromosome ค่ะนิทรรศการในครั้งนี้นะคะ ก็ชื่อ Extra Chromosome Just Like You อันนี้เป็นความรู้สึกของเปิ้ล แล้วก็รวมถึงการแบบหาข้อมูลที่ผ่านมา เราก็พบว่า จริงๆอ่ะที่ต่างประเทศหรือว่าดาวน์ซินโดรม International หรือดาวน์ซินโดรมสากลเนี่ยเขามีการพูดเรื่องนี้มาแบบเป็น10 กว่าปีแล้วว่าฉันไม่ได้แตกต่างจากเธอนะ ฉันก็เหมือนเธอนั่นแหละ เพียงแต่ว่าโครโมโซมของฉันมีความเป็น extra ก็คือมันเกินมา1แท่ง ดีนี้พอเปิ้ลได้พบกับน้องๆ แล้วก็ได้เห็นข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า อ่ะมันใช่เลยก็คือว่าเขาไม่ได้แตกต่าง นิทรรศการในวันนี้ก็เลยมีเนื้อหาสาระที่พยายามที่จะบอกกับประชาชนทั่วไปว่าเขาไม่แตกต่างนะ มีแบบปุ่มให้กดว่าคนธรรมดาเป็นแบบนี้ Extra Chromosome เป็นแบบนี้ ซึ่งมันแตกต่างกันนิดเดียว มีกระจกให้ส่องว่า เขาไม่ได้แตกต่างจากคุณนะ คุณลงไปส่องกระจกดูสิเขาก็เหมือนคุณ แล้วพอ เดินมาเรื่อยๆ จนถึงแบบนิทรรศการก็จะเห็นได้ว่ามีความแบบไม่แตกต่างอะไรเลยจากศิลปินทั่วๆไป นิทรรศการในครั้งนี้ก็พยายามจะชี้ชวนได้ว่า บางเรื่องเราไม่ต้องเข้าใจเราไม่ต้องรู้เรื่องก็ได้นะคะ ก็ประมาณนั้นนี่คือความรู้สึกของเปิ้ลแล้วมันก็หลุดออกมาเป็นนิทรรศการในครั้งนี้
พี่สุชาติคะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่นี่มีการเปิดสตูดิโออย่างเป็นทางการแล้ว
ครับ
ในชื่อของ21/3 ที่พี่เพิ่ง
อ่า
present ไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่มาของชื่อนี้คือมาได้ยังไงคะ
ครับก็เดิมเริ่มแรกเราเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นที่รกร้างนะครับเราก็เลยพอดีไปเจอคุณเปิ้ลนะครับซึ่งเขา
อ่า ค่ะ
เป็นศิลปินนะครับในการวาดภาพเป็นศิษย์เอกของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เลยมีแนวคิดตรงกัน
ค่ะ
ว่าเราอยากจะพัฒนาน้องๆเหล่านี้ครับให้มีการทำงานเรื่องศิลปะอย่างแท้จริง
ค่ะ
นั้นแนวคิดเราก็เลยจากคุณเปิ้ลที่สอนเนี่ยคือเหมือนกับ สอนโดยไม่ได้สอนนะครับให้น้องวาดภาพด้วยตัวเองโดยการจินตนาการของตัวเองเลยออกมานะครับซึ่งก็เป็นศิลปะอีกแนวหนึ่งนะครับซึ่งปรากฏว่าได้ผลอย่างมากนะครับก็เลยเป็นที่มาของ
อืม ค่ะ อืม
21/3 ก็คือเราเอาวันดาวน์ซินโดรมโลกนี่แหละครับที่เป็นวันโครโมโซมที่เกินมา1แท่งเนี่ยวันที่ 21 มีนาทับ3ก็เลยเป็น
ค่ะ อืม
21/3 สตูดิโอครับ
อ่า สำหรับที่นี่นี่น้องๆเขาทำงานกันยังไงคะพี่
ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะ ทำทุกวันพุธนะครับเราก็จะน้องซึ่งผมคิดว่า50
อืม
คนเนี่ยนะครับจาก ทั่วกรุงเทพเลยเนี่ยนะครับมาเรียนที่นี่นะครับซึ่งคิดว่าเยอะที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ อ๋อ
ที่เราเอาศิลปินทั้งหมด50 คนมาสอนในวันเดียวกันครับ
ค่ะอ๋อก็คือทุกวันพุธเนี่ยจะมีกิจกรรมที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ยังมีแบบไปวาดรูปข้างนอกด้วยนะครับ
อ่า
ก็จะมีเช่นไปตามสถานที่ต่างๆนะครับเช่นล่าสุดเราก็ไปบางกระเจ้าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปที่หนองจอกนะครับไปวาดรูปชาวนาหรือไปทำอะไรเงี้ยพยายามที่จะให้เขามีความคิด
ค่ะ อืม
นอกกรอบนะครับ
อ่าก็
ให้ไปเจอข้างนอกด้วยธรรม
ค่ะ
ชาติ
ไปเปิดโลกกว้างใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือตอนนี้น้องเขาสามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้ฟรีนะครับเราก็เลยพยายามที่จะแบบอยากให้เขาได้เดินทางได้ฝึกฝนตัวเองนอกจากจะเรียนศิลปะแล้วเนี่ยเรายังเติมเรื่องอื่นในการใช้ชีวิตประจำวันเขาด้วยนอกจากนั้นเรายังมีการสอนให้เปิดร้านกาแฟ
ค่ะ อื
ให้เขาชงกาแฟให้เขารับออเดอร์ให้ทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีหลากหลายเลยครับ
ม ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ค่ะพี่สุชาติมีผลงานไหนไหมคะที่อยากจะให้มดดูเป็นพิเศษ
ได้ครับจริงๆก็มีเยอะมากเลยนะครับตอนนี้มีหลายผลงานที่อยากจะโชว์ซึ่ง
อืม
น้องซึ่งเราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ซึ่งเป็นมหัศจรรย์จริงๆพ่อแม่หลายคนน้ำตาไหลเลย
ค่ะ อืม
ไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเห็นความสามารถของลูกเขาเนี่ย พัฒนาออกมาได้ขนาดนี้
ค่ะ
แล้วมันเหมือนเป็นระเบิดในพลังความสามารถของเขาออกมา
อ่าค่ะ
สู่งานศิลปะครับ
อืมเดี๋ยวพี่สุชาติพามดไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
คือมันทั้งท้าทายแล้วก็สนุกแล้วก็ มีการเรียนรู้ในทุกๆวันนะคะแล้วก็นิทรรศการครั้งนี้หรือแม้แต่กระทั่งงานศิลปะเนี่ยก็คือไม่ได้แบบว่ามีต้นแบบหรือ pattern อะไรมาจากใครไม่ได้แบบว่าเลียนแบบอะไรมาจากใครก็คือทุกอย่างเนี่ยเกิดการเรียนรู้ในแต่ละวันแต่ละวันละวันแล้วก็พัฒนาขึ้นจนมีงานแสดงศิลปะเป็นของน้องๆเองค่ะอีก part หนึ่งของตัวเองก็คือทำงานศิลปะอยู่ด้วยก็เลยแบบ เกิดความแบบว้าว <laughs> ทำไมมันสวยแบบนี้นะก็เลยแบบว่า หลังจากนั้นก็คือค่อยๆเรียนรู้จากที่ไม่เคยรู้จักน้องๆเลยก็คือเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็ได้รู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลที่มีความพิเศษมากแล้วก็มีความแบบถ้าในเรื่องของศิลปะก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะพาดูชมผลงานของน้องๆนะครับ อันนี้ก็น้องขมิ้นนะครับ
ของ น้องขมิ้น
น้องขมิ้นวาดรูปอะไรครับ เขาก็จะวาดรูปคน
อืม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
อย่างน้องนายก็จะวาดเป็นรูปคนเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็จะเป็นคนที่แบบเขาสนใจว่าเขาอยากจะวาดใคร ส่วน
ค่ะ
ขมิ้นอันนี้ก็จะเป็นคนในความคิดของเขา
อ่า
รูปภาพทุกรูปภาพก็จะเป็นแนวนี้หมด
ค่ะแต่
ซึ่งเวลาเราสอนจริงๆเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะบอกเขาได้ว่า อยากจะวาดกลมๆหรือวาดสี่เหลี่ยมหรือวาดอะไรต่างๆหรือบางทีอย่างวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องนายเอาดอกกุหลาบ
อืม
มาให้น้องๆปรากฏว่าบอกให้วาดดอกกุหลาบแต่ทุกคน
ค่ะ
ไม่ได้ออกมาเป็นดอกกุหลาบเลยแต่เป็นดอกกุหลาบในความคิดของเขา
ก็คือสื่อถึงความรักเหมือนกันแต่เป็น
ใช่
ในแบบของเขาที่เขาอยากจะแสดงออกมา
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นคนของน้องขมิ้นที่สื่อออกมาว่าก็เป็น่
ของน้องขมิ้น ใช
มีลูกตานะมีจมูกนะมีปากนะในมุมมองของเขาถูกต้องไหมคะก็มีความสวยงามในแบบของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ สวยงามอีกแบบเขาฮะหรืออย่างเนี่ยน้องออยก็จะวาดสไตล์แบบนี้ที่เป็นดอกไม้เป็นอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้เวลาเราสอนเนี่ยเราจะไม่ได้บอกเลยว่า บางทีบางคนพ่อแม่ก็จะมาบอกลูกว่าไอ้ดอกไม้ในความคิดของพ่อแม่เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่สีนี้นะแต่ที่นี่เราจะไม่จะพยายามกันนะครับพ่อแม่อยู่ข้างล่าง
ค่ะ อืม
เราอยากให้เขาจินตนาการของตัวเขาเองออกมาแล้วเดี๋ยวมันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะก็เหมือนอยากให้พ่อแม่เขาแบบให้น้องได้ปลดปล่อยตัวเองศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดความสามารถของตัวเองได้มากที่สุดโดยที่ไม่มีใครมากดดันของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพูดออกมาจากแนวคิดของเขาเองนะครับว่าเขาอยากจะสื่ออะไรออกมา
อืม ค่ะ
ครับหรือแม้แต่น้องขมิ้นเนี่ย ก็จะเป็นน้องเด็กเล็กอี้กคนหนึ่งเห็นไหมสีสันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของเขาเลย
โอ ค่ะ
ทุกรูปภาพก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับก็คือน้องก็จะสะบัดนะครับสังเกตดูเนี่ย
อืม
กางเกงรองเท้าเห็นไหมครับ เต็มไปด้วยสีสันหมด
ไหนมายืนกับพี่มดหน่อยได้ไหมคะ
ไหน น้องกีตาร์ลุกขึ้นยืนนะครับ
น้องกีตาร์สวัสดีอันนี้คือน้องก็จะมี
ครับ น้องก็จะเป็น
ความอาร์ตนะ
ใช่ครับ
มีความอาร์ตนะคะเขามีแบบว่าเรื่องราวใน อาจจะมีทั้งเรื่องราวในภาพแล้วก็เรื่องราวในตัวของเขาเอง
ใช่ก็สำคัญที่สุดคือพ่อแม่นะครับบางคนบอกโอ้เนี่ยกลับไปแล้วก็ชุดเลอะหมดเลยแต่พ่อแม่ของน้องกีตาร์ไม่ใช่นะครับยินดีเลยที่จะให้ลูกเลอะ
อืม ค่ะ
แม้ที่นี่เราค่อนข้างที่จะปล่อยให้เป็นอิสระ
อืม
ปล่อยในเรื่องให้เขาแบบวาดรูปอย่างมีความสุขแล้วบางทีเราก็จะวาดรูปไปด้วยเปิดเพลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้เขา
ก็มีความสุขกับการโชว์ศักยภาพแล้วก็
ครับ
สนุก ไปกับสิ่งที่ทำนะคะ
ใช่ ครับผมใช่
อืม
น้องก็เลยแบบพอมาอยู่ที่เนี่ยปรากฏว่าทุกคนก็จะมีรอยยิ้มกลับไป
ค่ะ
มีความสุขกลับไปแล้วแต่ละเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นสตอรี่ของแต่ละครอบครัว
อืม
นะครับที่เขาสื่อออกมาได้และที่สำคัญที่สุดนะอย่างน้องกีตาร์เนี่ยจากการที่เราจัดงาน3วันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันแรกๆเราก็อธิบายแทนน้องกีตาร์
ค่ะ
แต่พอวันที่2ที่3เนี่ยน้องเริ่มพูดชัดขึ้น น้องกีตาร์เริ่มแบบพอคนมาสอบถาม
ค่ะ
สมมุติคุณมดไปใช่ไหมเขาดึงคุณมดไปเองเลยนี่รูปภาพผลงานเขาด้วยความภาคภูมิใจ
ค่ะ
เขาอธิบายด้วยตัวเองเลย
อธิบายได้เลย
ใช่เนี่ยอย่างตอนนี้อากีตาร์รูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรครับข้างล่างนี่เป็นอะไร
ทะเล
คุณมดทายถูกไหมทะเลเห็นไหมแสดงว่า
ทะเล
เราเริ่มสื่อสารกันได้แล้วใช่ไหมแล้วตัวนี้เป็นอะไรอีกครับเป็นสีอะไรนะ
น้องเขาบอกว่าทะเล
ทีวีค่ะ
เขาบอกสีเขาเนี่ยสะบัดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วอันนี้เป็นรูปอะไรอีกในนี้รูปอะไร
นี่ทีวี
ทีวีดูหนัง
อ๋อ
เห็นไหมคือในเนี้ย รูปภาพเหล่านี้มันจะมีซ่อนเรื่องราวที่เขาประสบเจอแล้วอะไรต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ยเราก็เลยใช้คำว่าพูด ไม่ต้องรู้เรื่องฟังไม่ต้องเข้าใจแต่สามารถ
อืมแต่เขาก็พยายามสื่อสารผ่าน
สื่อสารออกมาได้
ถ้าให้พูดถึงงานศิลปะตรงนี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นการโชว์ศักยภาพอย่างเดียวยังไปเสริมเรื่องของทักษะอื่นๆให้กับน้องไม่ว่าจะเป็นการพูดที่ค่อนข้างที่จะยากสำหรับExtra Chromosome ของเขาด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาเองนะครับกล้าที่จะออกสู่สังคม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแนวคิดเลยหลายคนนะครับเริ่มที่จะแบบมาพูดคุยกับพ่อแม่พูดคุยกับน้องว่าโอ้โหผมเจอคนหนึ่งเขาจูงลูกเขามา เขาอึ้งมากเลยว่าเนี่ยเหรอเป็นผลงานของ วันดาวซินโดรมโลก
อืม
ซึ่งเขาไม่เชื่อเลยนะครับว่าจะเป็นผลงานของน้องๆเหล่านี้ครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณเปิ้ลคุณใหม่นะครับหรือทีมของสมาคมทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ร่วมกันแล้วก็ทำงานนะครับในสิ่งที่รับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
เกินกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับปรากฏว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยมันเกินคาดหมายมากนะครับเราคิดว่าคงจะพาน้องๆเหล่านี้ไปไกลกว่าที่เราฝันไว้แล้วครับ
ค่ะ
น้องก็คือแบบเปลี่ยนชีวิตเปิ้ลไปเลย มุมมองของเปิ้ลในการทำงานศิลปะเนี่ยมันเปลี่ยนไปว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องขายงานได้ เราไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีรูปไปโชว์ที่นั่นที่นี่ก็ได้ แต่ว่าการวาดรูปในแต่ละวันของเรา มันเปลี่ยนไปด้วยแบบความสุขความเป็นตัวของตัวเอง อยากวาดแบบนั้น อยากใช้สีแบบนั้น ไม่ได้แบบ อิจฉาริษยาใคร ไม่ได้คิดว่ามีใครวาดรูปสวยกว่าฉันทำไมฉันวาดรูปไม่ได้สักทีเนี่ย คือมันไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลยมันเลยทำให้เปิ้ลรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้แหละที่มันแบบมันเจ๋งอ่ะ <laughs> ประมาณนั้น
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงผลงานศิลปะของน้องๆ Extra Chromosome กันนะคะว่าเขาต่อยอดกันยังไงเดี๋ยวให้พี่สุชาตินะคะช่วยโปรโมทแล้วก็ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับก็คิดว่านอกจากสินค้าของเราเนี่ยที่เป็นรูปภาพศิลปะแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะไปต่อยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทำหมวกนะครับทำผ้าพันคอ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำกระเป๋าหรือทำเสื้อนะครับหรือแม้แต่ขวดน้ำแก้วน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้เราคิดว่าต่อไปก็จะเป็นสินค้าที่จะหลากหลาย แล้วรวมถึงเราจะติดต่อโรงแรมต่างๆนะครับให้ลายศิลปะเหล่านี้ไปอยู่บนพรมอยู่บนผ้าปูเตียงนะครับหรือไปติดในโรงแรมต่างๆรวมถึงบัตรเครดิตนะครับเราก็จะไปอยู่ในลายนั้นด้วย
อ่า ค่ะ
รวมถึง
อืม
รถเมล์นะครับหรือถังขยะนะครับที่จะต้องการที่จะมาร่วมทำกับเราเนี่ยนะครับเราก็จะเอาลายต่างๆ เหล่านี้นะครับ
อืม
ไปทำแล้วก็เป็นการโปรโมทนะครับในตัวน้องไปด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วภาพข้างหลังที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพร้อมจะส่งแล้ว
ใช่ครับ
เพื่อถ้ามีผู้สนใจที่อยากจะมาดูงานหรือว่ามาอุดหนุนน้องๆต้องติดต่อทางไหนหรือว่าดูทางช่องทางไหนคะ
ก็ติดต่อมาที่เพจของสมาคมได้เลยนะครับก็
อืมค่ะ
เราจะมีทั้ง TikTok ทั้ง Line ทั้ง ทุกช่องทางนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ไม่ยากนะครับที่เราจะเสิร์ชแล้วในวันงานเนี่ยนอกจากนั้นเรายังทำถุงเท้าจำหน่ายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ซึ่งถุงเท้าเนี่ยเราก็จะให้ศิลปิน2คนนะครับต่างคนต่างออกแบบก็คือนะครับน้องออยกับน้องนัทอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เอา2อันเนี้ยให้ใส่คนละข้าง
ค่ะ
สัญลักษณ์ของเราก็คือต้องการเห็นนะครับถึงแม้ว่าถุงเท้าคนละสีคนละข้างเนี่ยนะครับจะแตกต่างกันนะครับแต่จริงๆแล้วเรามีความเท่าเทียมกันครับ
ค่ะก็คือสามารถใส่แล้วก็เดินใช้ชีวิตด้วยกันได้นั่นเองอา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะนอกจากนี้แล้วเห็นว่ามีเสื้อด้วยพี่สุชาติ
ใช่ครับก็
ของผลงานน้องๆที่นี่
ถูกต้องฮะตอนนี้เราเอา6ศิลปินมาแล้วก็ทำเป็นเสื้อนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกเสื้อใส่วิ่งโดยไม่ต้องไปวิ่งนะครับเพราะว่ามันออกมาสวยมาก
เสื้อใส่วิ่งด้วย
คือเราสามารถใส่เป็นแฟชั่นใส่ไปเที่ยวใส่ไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใส่แล้วเพื่อไปงานวิ่งอย่างเดียว
อืม
อันที่เป็นฝีมือของน้องกีตาร์เองเลยนะครับที่เขา
ค่ะ
วาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เอาผลงานของน้องเนี่ยใส่เข้าไปในแบบเสื้อ
ค่ะ
แล้วพอไปที่โรงงานนะครับที่โรงงานเขาผลิตเขาก็ไม่เคยทำเสื้อแบบนี้มาก่อนแต่วันนี้ผลงานออกมาแล้ว
อืม
ก็อยากให้พวกเราสนับสนุนนะครับผลงานฝีมือของน้องศิลปินเหล่านี้ครับ
ค่ะ
ไมมี่นี่ก็ชอบวาดรูปหัวใจนะครับ
ยืนอยู่นี่เลย อ่านี
นี่
่
นี่นี่ <laughs>
มา ตาขยับ อ่ะกีตาร์อยู่ตรงนี้โอเค
เป็นไงครับ
อ่าค่ะ
เห็นแค่2แบบก็ตะลึงแล้วนะครับ ยังมีอีก 4แบบนะครับคุณมด
อืม อืมก็ถ้าสนใจที่จะอุดหนุนเสื้อก็
ครับ
ทักเข้ามาทางเพจหรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ ทั้ง LINE Official ทั้งอะไรต่างๆติดต่อมาได้เลยครับหรือจะโทรมาโดยตรงที่สมาคมก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วพี่สุชาติมีอะไรที่คาดหวังกับสังคมที่อยากจะให้ เพื่อนๆคนปกติทั่วไปหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กที่อายุน้อยกว่านี้ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับ Extra Chromosome หรือว่าภาวะดาวน์ซินโดรมเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
คือตอนนี้เราหวังนะครับว่า จะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับเหมือนหลายๆกฎหมายที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเราพยายามเรียกร้องด้วยตัวเองก่อนแต่ที่สำคัญสุดคืออยากให้สังคมเข้าใจพวกเรา แล้วลุกขึ้นมาเรียกร้องพร้อมกับเรานั่นแหละ
ค่ะ
การประสบความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นนะครับถ้านโยบายต่างๆหรืออะไรต่างๆที่ภาครัฐไม่ทำให้เราเนี่ยนะครับเมื่อเราเรียกร้องแล้วมีเพื่อนๆเรามาช่วยเราเรียกร้องด้วยสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่กลุ่มผู้ที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมหรือ Extra Chromosome อย่างเดียว
ใช่
ก็ส่งผลไปถึงประเภทความพิการอื่นๆด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วณวันนี้พี่สุชาติเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เกี่ยวกับที่สังคมมองมากับน้องๆที่มีภาวะทางด้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นไหม เป็นไปตามที่พี่ตั้งใจไว้ไหม
ตัวชี้วัดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับแล้วสิ่งที่เราหวังเนี่ยก็คือเราได้เห็นรอยยิ้มของพ่อแม่
ค่ะ
นะครับในการที่เห็นลูกเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพสูงขึ้น แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยลุกขึ้นมาทำงานร่วมกับเรานะครับทำให้เขาเปลี่ยนแนวคิดใหม่
ค่ะ
สมัยก่อนเขาก็คิดว่าลูกเขาเนี่ยทำอะไรไม่ได้
อืม
จะต้องอยู่กับบ้านอย่างเดียว
ค่ะ
ไปเรียนทำไมเรียนก็ไม่มีประโยชน์นะครับแต่ตอนนี้
อืม
ผมว่าสังคมก็เปลี่ยนละเขาเริ่มคิดใหม่แล้วว่าอนาคตข้างหน้าเขาเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเริ่มเห็นความหวังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังมีเรื่องอีกต้องทำอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะที่เราไปได้ไกลแล้วนะครับจะมีเรื่องดนตรีนะครับเรื่องการแสดงซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะแสดงที่ทำให้เหมือนที่เมืองนอกเลย
ค่ะ อืม
อยากให้คนมาดูนะครับการแสดงของเรานะครับโดยที่
ค่ะ
เหมือนละครทั่วไปเหมือนที่คุณไปดูณเดชน์เล่น
ค่ะ อา
ไปเหมือนที่คนอื่นเล่นอันนี้คือความหวังของเราที่เราอยากจะทำต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทางสมาคมแล้วก็น้องๆด้วยนะคะแล้วก็พี่คุณสุชาติด้วย
ครับผม ได้ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าแค่1โครโมโซมที่เกินมานั้น พวกเขาไม่มีอะไรที่แตกต่างไปกันกับเราเลยค่ะ เขาสามารถแสดงศักยภาพความสามารถในแบบของเขาเองได้ โดยมีศักดิ์ศรีเหมือนกันกับเราเลยค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ